สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูรถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ เกี่ยววันแรกครับ วันนี้เปิดงานวันแรก อยู่กับทีมงานชยศรถแมคโครซิ่งเหมือนกันนะ วันนี้เป็นเปิดงานวันแรกครับ อยู่กับ ส.สำริดนี่ เปิดงานครั้งแรกเลย โอ้ หมานๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้วันแรกเด้อครับ อยู่กับ DC-93GK ครับ คิด แหม เอามามือการเริ่มเทรลเลอร์บัด ของเจ้า ส.สำริดบัด เบาะกาวันแรก หมานๆ นะครับ เอา สเยิบเนอะบัดเลย อย่าสเยิบ อยู่ข้างล่างยังสเยิบแทนข้างบนไหม แล้วก็บังเบิร์ดครับ วันนี้ปีนี้บังเบิร์ดได้มาร่วมงานกับ ส.สมยศ รถแมคโครซิ่งมา แล้วก็ ส.สำริด เมื่อทีมงานนี่มะ วันนี้วันแรกเลยครับ รถพร้อม คนพร้อมไหมรถอ่ะ เอ้ย คนอ่ะ โอ้ มือ มือ เจือบ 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 โอ้ อ่ะ สนใจก็ติดต่อได้ครับ เกี่ยว รถเกี่ยว ของ ส.สำริดบัตร DC-93GKid เอ๊ะ วันนี้ออกงานครั้งแรกเลย ว่าจะไปเกี่ยวหนองบอน หรือว่าตะเปียงตราวครับ ดูครับ โอ้โห ตื่นเต้นนะ วันนี้ตื่นเต้นทั้งสองเลย ตุ้ยนางไงเนี่ย ประมาณไร ครา อ๋อ นี่โจรเซตะโละ เหมือนโจรเสราอะ โจรเซตะโละ <laughs> นี่ ติดต่อรถเกี่ยวได้นะครับนี่ กับ ส.สำริด DC-93GKid เนี่ยนี่ สายจวดนี่ หมานๆ เด้อ ออกงานมื้อนี้ หมานครับ แล้วก็ลูกมือนี่ บังเบิร์ด นี่ ติดต่อได้นะครับ ทั้งเกี่ยวทั้งขนส่งถึงที่เลยครับ ทั้งไปลวะด้วย แล้วก็ทั้งเทครับ นี่ มาทีเดียวจบครบแน่นอนครับ ปีนี้ เอารับงานเกี่ยวครับ เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้ มันๆ เฮงๆ นะครับ สำหรับวันแรกเลยนะครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงการเกี่ยวให้ดูนะครับ จาก ส.สำริดนะครับ แล้วก็ทีมงานสมยศรถแมคโครซิ่งเลยนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็ปิดคลิปไปที่นี้ก่อนนะครับ ปลายทางหนองกระโจงครับผม